ความจริงไม่ใช่ข่าวที่น่าประหลาดใจสักเท่าไหร่ เพราะต่อให้ก่อนหน้านี้จะมีคำพูดในเชิงสนับสนุนจากเจ้าของสโมสร แต่ทุกสิ่งในสนามต่างหากที่เป็นตัวบ่งบอกทุกอย่างได้ดีที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าทีมที่มีชัยชนะได้แค่หนึ่งจากสิบสามเกม หรือคิดคำนวณให้ละเอียดกว่านั้น ก็คือทีมที่เก็บได้เพียงหกแต้มนับจากปลายเดือนกันยายนเป็นต้นมา แน่นอนว่านี่เป็นฟอร์มของทีมหนีจากการตกชั้นชัดๆ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่มันเลวร้ายกว่านั้นไม่ใช่แค่ในแง่ของผลงาน แต่มันมาจากปฏิกิริยาที่แฟนบอลทั้งหลายแสดงออกมาตลอดสองเดือนที่ผ่านมา และนี่คือสภาพของเอฟเวอร์ตันฟุตบอลคลับในตอนนี้ ทีมที่กำลังมองหากุนซือคนที่หกในรอบเพียงแค่ห้าปีเท่านั้น ซึ่งการที่พวกเขาได้ตัวหลักๆกลับมาเกือบครบแล้ว แต่ก็ยังไม่วายออกไปโดนทีมก้นตารางสอยพังยับกลับออกมาเหมือนเดิม นั่นจึงทำให้ทางบอร์ดบริหารต้องรีบตัดสินใจแยกทางกับราฟาเบนิเตส โดยในแถลงการที่ประกาศออกมาในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีใจความทั้งห้วนและสั้น นับรวมกันได้ไม่ถึงสี่สิบตัวอักษร อีกทั้งยังไม่มีการขอบคุณหรืออวยพรให้โชคดีในบทความนั้นอีกต่างหาก ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้แฟนบอลเอฟเวอร์ตันทุกคนรู้ดีอยู่เต็มอกว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งในตอนที่เบนิเตสเข้ามาเขาได้ออกมาพูดอย่างเต็มปากของเขาว่า สโมสรนี้มีปัญหามาหลายปี ผมจะทำเต็มที่เพื่อกอบกู้สโมสรนี้ขึ้นมา และผมก็มั่นใจด้วยว่าจากประสบการณ์ที่ผมมีผมทำได้แน่นอน ผมคิดว่าผมรู้จักเมืองเมืองนี้ดี ซึ่งถ้าเอาจริงๆมันก็อาจดูน่าเห็นใจเขาจากที่เคยพาทีมออกสตาร์ทได้ดีเยี่ยมชนะสี่จากเจ็ดเกม จนสามารถเกาะอยู่ด้านบนของตารางได้สำเร็จ แต่พอทีมมีตัวเจ็บติดต่อกันมากขึ้นมันดันส่งผลกระทบต่อทีมเป็นอย่างมาก แต่แน่นอนว่าการเป็นโค้ชที่ดีต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าให้ได้ด้วย ไม่ใช่ว่าต้องมีทีมที่สมบูรณ์ให้เลือกเท่านั้น และอีกอย่างนี่ก็ยังเป็นทีมเดียวในซีซั่นนี้ที่เสียท่าให้สามทีมน้องใหม่ติดต่อกันอีกต่างหากและที่น่าผิดหวังไปกว่านั้นคือปฏิกิริยาที่เขาได้แสดงออกมายามคุมทีม ยกตัวอย่างเช่นเกมที่พบกับนอริชนั้น ต่อให้สถานการณ์ทีมตกเป็นรองอยู่ เขาก็ไม่ได้แสดงถึงความดิ้นรนที่อยากกระตุ้นให้ทีมโหมบุกเข้าไป เขาทำได้แค่เพียงทำมือทำไม้สั่งให้นักเตะขยับเข้ามาปิด ได้แต่เอามือขยับแว่นตาแถมยังทำท่าทางคล้ายไม่เข้าใจอะไรสักอย่างและแน่นอนว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการที่มีเจ้าของสโมสรรวย มีเงินให้จับจ่ายใช้สอย แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งอนาคตทิศทางข้างหน้าของเอฟเวอร์ตันก็น่าเป็นห่วงเหลือเกิน กับการที่มีแต้มเหนือโซนตกชั้นเพียงแค่หกแต้มเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าการเลือกโค้ชคนต่อไปจึงมีความสำคัญกับทีมมากๆ เพราะมันเป็นตัวบ่งชี้ได้ว่าทิศทางของทีมต่อจากนี้นั้นจะเป็นอย่างไร และนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจคอบอลทุกๆท่านกันนะครับและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆกับพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารฟุตบอลอัปเดตใหม่จากพวกเรา EPL-MANIA แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ